สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจห้าคู่เน้นนะคะ ของวันที่สามเดือนสิบเอ็ด สองห้าหกสี่มาแบ่งปันจ้า มัดรวมสี่นอยนะคะ ก็จะมีนอยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่สามนะคะ เรามาดูผลสรุปของวันที่สองกันก่อนค่ะ สูตรวัดใจนะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ เพื่อนๆจะแอดให้วิ่งรูดที่ศูนย์ สอง หกนะคะ เฉพาะกิจนะคะ ออกแปดสองสอง แปดสองสองเข้าชุดเด่นนะคะ สองค่ะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะ เข้าวิ่งรูดสองนะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ มาแค่วิ่งรูดนะคะ ล่างหกหนึ่ง หกหนึ่ง เข้าชุดรองหก สายวิ่งสายรูดหกมานะคะ ส่วนตัวเจาะแอดให้หกศูนย์นะคะ เพื่อนๆจ๋าหกศูนย์ หกห้านะคะ หลุดค่ะ มาแค่วิ่งรูดนะคะ พิเศษนะคะ ออกห้าเก้าสอง ห้าเก้าสอง เข้าชุดรองเก้านะคะ สายวิ่งสายรูดมาอีกแล้วค่ะ สองนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ แอดให้สองแปดค่ะเพื่อนๆจ๋า มาแค่วิ่งรูดนะคะ ล่างหกหก สายวิ่งสายรูดหกมานะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ ใครวิ่งรูดนี่มานะคะ เพื่อนจ๋าได้นะคะ ปกตินะคะ ออกห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ เข้าชุดเด่นหนึ่งนะคะ สายวิ่งสายรูดศูนย์มานะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้าหนึ่งศูนย์ตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นห้าคู่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ล่างแปดสี่ แปดสี่นี้หลุดค่ะ มาชุดรองสี่นะคะ วี ไอ พี นะคะ ตองสี่ค่ะ สี่สี่สี่ สี่สี่สี่นี้หลุดนะคะ ล่างหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดก็เข้าหนึ่งเจ็ดตรงๆจ้า ชุดห้าคู่เน้นนะคะ เพื่อนๆจ้า ก็ขอแสดงความยินดีกับ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่หยิบจัดหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเจ็ดไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ แอดให้ศูนย์ สอง หก ก็มาทั้งศูนย์ทั้งสองทั้งหกนะคะ สายวิ่งสายรูดค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่สามนะคะ คลิปนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มาตามต่อของวันที่สามกันเลยจ้า แนวทางฮานอยสูตรวัดใจห้าคู่เน้นนะคะ ของวันที่สามเดือนสิบเอ็ด สองห้าหกสี่นะคะ มัดรวมสี่นอยนะคะ ก็จะมีนอยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นวันนี้แอดให้ที่เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่ง เด่นสอง แล้วก็หกนะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะเป็นสาม อ้าว เขียนผิดช่องค่ะเพื่อนๆจ๋า สาม แปด ศูนย์นะคะ สำหรับวิ่งรูดนะคะ แอดให้ที่หนึ่ง กับสามนะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหนึ่งกับสามนะคะ ก็ลองเอาตัวเด่นตัวอื่น หรือว่าตัวรองตัวอื่นนะคะ ไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ขอเพิ่มอีกตัวนะคะ เพื่อนๆจะตัวเด่นเนาะ เป็นห้านะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี ตอนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า แอดยังมานั่งอัดคลิปอยู่คนเดียว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หนึ่งสามหนึ่งสอง เจ็ดสาม สี่สาม แล้วก็จะเป็น ห้าหกนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ้า ย้ำนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ชุดกันก็จะให้หกชุดนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงปังๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ